แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้านางทัศนีย์ สุทธิยานุช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระแสอุดมท่าโคราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านกระแสอุดมท่าโคราช ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านกระแสอุดม ตำบลกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีพื้นที่ เจ็ด ไร่ สาม งาน แปดสิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ คือบ้านกระแสอุดม หมู่ที่ เก้า ตำบลกุดหวาย และบ้านท่าโคราช หมู่ที่ แปด ตำบลผักไหม มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น แปด คน และจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบ คน จากผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาตามตัวชี้วัดของแผนพัฒนาตนเอง โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่านการเขียนและสัมฤทธิผลทางการเรียนวิชาภาษาไทย มีกระบวนการในการดำเนินงานโดยส่งเสริมความรู้และสร้างความตระหนักให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปสู่การปฏิบัติด้วยการสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้และนวัตกรรม เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความต้องการของผู้เรียน มีการนิเทศติดตามและสรุปผลการรายงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การวัดและการทดสอบการอ่านการเขียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการทดสอบอยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงานด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากหลายภาคส่วน โดยดำเนินการให้มีความถูกต้อง มีผลการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตามตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนา ซึ่งได้มาถึงผลงานและรางวัลที่ได้รับ ดังนี้ โรงเรียนบ้านกระแสอุดมท่าโคราช ได้รับรางวัลผลงานระดับยอดเยี่ยม โครงการสรรสร้างปันประสบการณ์การอ่าน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการดำเนินการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพของผู้เรียนรายบุคคล พัฒนาครูด้วยกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดทักษะในการนำไปพัฒนานักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลายและสอดคล้องกับความต้องการ โดยจัดให้มีแหล่งเรียนที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานในรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผล รายงานการดำเนินงานที่ชัดเจน ซึ่งทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระ การเรียนรู้หลักมีผลการพัฒนาที่สูงขึ้นจากในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ สี่จุดแปดห้า ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ โดยบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา รายงานทางการเงินและดำเนินการตามระเบียบพัสดุ มีการตรวจสอบภายในและรายงานต่อต้นสังกัด ระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชน ในการระดมทุนทางการศึกษา มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การจัดทำป้ายโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน การจัดทำสวนพอเพียง การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ไข่ ตัวชี้วัดที่ ห้า ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีแผนงานโครงการกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีที่หลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามความสามารถและความต้องการของผู้เรียน โดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเองด้วยการอบรมพัฒนาตามระบบออนไลน์ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการดำเนินงานบริหารสถานศึกษาด้วยหลักธรรมาภิบาล มีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัยจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัยด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน และสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้อำนวยการสถานศึกษาและข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาไม่เคยถูกร้องเรียน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ดำเนินการประชุมวางแผนโครงการและกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดี และมีการรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ดำเนินการกำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการรับนักเรียนโดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุกด้วยการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตามประเมินผลและรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัด และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ มีร่องรอยปรากฏชัดเจนตรวจสอบได้ โดยมีอัตราการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินการตามแผนที่เหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ซึ่งมีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะความเป็นผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อผลการดำเนินงานที่ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามศักยภาพของผู้เรียน ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนมีกิจกรรมการเรียนการสอน ตามการขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้าน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะทางอาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับผู้เรียน จากผลการปฏิบัติงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดระบบการทำงานในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน เต็มตามศักยภาพ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อการศึกษาไทย เพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง